สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ อี เอ ได้ add แพ็ค Max แปดสิบหก Base Hero นะครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกของภาคนี้ และน่าจะเป็นการฮีโร่ที่จะอยู่ในทีมของเพื่อนๆไปในช่วงเริ่มต้นมาเป็นตัวแบกมาเป็นตัวช่วย boost ค่า chem ได้แน่นอน วิธีการเข้ามาทำเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องเติมเงินหาเพื่อนๆสามารถเอานักเตะในทีมเนี่ยหรือนักเตะตัวที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยมาย่อยแลกกันได้เลยนะครับจะใช้ทั้งหมดสอง squad นะจะมี squad แปดสิบห้า อันนึงบวกการ์ด Team of the Week หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ Overall ตรงนี้ แปดสิบห้า นะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น squad รวม แปดสิบหกใส่นักเตะเรตติ้งมากกว่า แปดสิบเจ็ด ขึ้นไป หนึ่ง อัน จะทำได้ไอดีหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกันหลากหลายอันเลยนะ ทั้ง ไอ ดี ของโย ไอ ดี ของพี่ลงกรแล้วก็ ไอ ดี ของเพื่อนใน stream นะ รวมถึงเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็ค FC Point ตามรายการช่วงเทศกาล Cornerstone Team หนึ่งกันต่อด้วยใน ไอ ดี ของโยเช่นเดียวกันนะ ก่อนจะไปลุยกันก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามไว้นะถ้าชอบคลิปเปิดแพ็คแบบนี้ หรือว่าใครอยากมาเปิดแพ็คใน stream หรือมาเปิดแพ็คในคลิปแบบนี้ก็ถ้าผมมา stream แล้วเนี่ยก็สามารถมาแชร์ พี เอส แชร์จอก็ได้ หรือจะมาแชร์ Discord ก็ได้จะขอบคุณมากเลยครับ จะได้มาเปิดลุ้นด้วยกันนะทุกคนเผื่อว่าเปิดใน stream เปิดในคลิปนี่อาจจะดวงดีกว่าที่เปิดคนเดียวก็ได้ ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวไปเรื่องราวคลิปวันนี้กันเลย Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม FC 26 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนเป็นมือใหม่แล้วไม่รู้ว่ามันต้องใส่ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับ ผมใส่ไปประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมใส่ rate แปดสิบเจ็ด ลงไปเนี่ยมี สาม ตัวนะ แปดสิบเจ็ด สาม ตัว แปดสิบหก ตัวหนึ่งส่วนที่เหลือเป็น แปดสิบห้า หมดเลยนะครับ ก็จะส่งไปประมาณนี้นะ ส่วนอันที่สองนะครับ ผมก็ใส่ไปประมาณนี้นะเพื่อนๆ จริงๆ เพื่อนๆ ไม่ต้องใส่ rate เก้าสิบ แบบผมก็ได้นะ อาจจะใส่เป็น แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด หลายๆ ตัวหน่อย แต่พอดีผมมีตัวนี้อยู่พอดีก็เลยเอามาย่อยนะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น แปดสิบสี่ซะส่วนใหญ่นะครับ มี แปดสิบห้า ตัวหนึ่งแล้วก็การ์ด inform เนี่ยผมใส่ไป rate แปดสิบสองนะผมมีแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆมีการ์ด inform rate สูงๆก็ใส่ได้นะ ถ้าไม่ได้ใช้ แล้วก็ส่งไปเลยครับ แล้วก็ได้ซองแพ็คมาทันทีเลยนะ แต่ว่าก่อนจะไปเปิดกันเนี่ยผมให้เพื่อนๆไปดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรบ้างที่มีโอกาสได้นะครับ และนี่ก็คือนักเตะการ์ดฮีโร่ทั้งหมดที่เพื่อนๆมีโอกาสเปิดเจอจากซองแพ็คเมื่อกี้นะครับ ผมกดตามราคาตัวที่แพงที่สุดไล่ลงมานะ ความคุ้มค่าก็ตามราคา ยิ่งเราได้เปิดได้ตัวได้แพงเท่าไหร่เนี่ย ก็แปลว่าเพื่อนๆได้ของดีเข้าไปแล้วไม่ต้องมอง stat หน้าการ์ดอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับ ตัวที่ดีที่สุด top สองนะครับที่ราคา หนึ่ง ล้านเลยก็จะมีแบสมาตัวดีกับรามิเลสนะ ถ้าเพื่อนๆเจอกองกลางฝรั่งเศสมาเนี่ยก็ดีใจรอกันได้เลย รวมถึงกองกลางบราซิลว่าแทบจะไม่มีคนอื่นแล้วนะครับ ทั้งสองใบนี้ก็ได้เป็นตัวที่ดีที่สุดที่ทุกคนอยากได้เลยนะครับรองลงมาก็จะเป็นแก๊งราคาประมาณสัก สามสี่ แสนนะ ซึ่งในกรณีนี้ผมมองว่าเป็นระดับ S หมดเลยนะ แล้วก็เก่งมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอเวรันใบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอย่างดุมเบียนี่เล่นกองหน้านะ โหดมากวิ่ง เก้าสิบสาม นะซินนี่โกวูนี่ ลีกเอิงนะครับ เกือบเกือบสี่แสนเลย ไอ้บาโบนี่เล่นปีกขวาเก่งมากมีจรวดทองด้วยนะครับ ตัวเบลเลอร์เลยปีที่แล้วโคตรเก่งเลยสามแสนหกแล้วก็จะมีสโมลาเล็กนะครับ นี่ก็วิ่ง เก้าสิบเอ็ด เลยนะ เร็วมากๆร็อบบี้คีนนี่ก็ดีนะครับ แล้วก็มีแลลี่คิงวิ่ง แปดสิบ นี่เก่งมากๆแน่นอนนะครับกองหลังวิ่ง แปดสิบ บวกจิ้งจอกแล้วก็จะมีแจวินโยตรงนี้นะ จริงๆถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นประมาณแบบ A plus ละตั้งแต่แสนสองแสนก็ยังมองว่ายังดีอยู่นะถ้าเปิดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคปเดวิล่าเนี่ยบอมพาสเซอร์ยอร์เนลิเซ่ตรงนี้ก็ยังเป็นตัวใช้งานอยู่นะครับ กูตีหรือลุงเบิร์กนะครับ ตั้งแต่ลงลุงเบิร์กลงไปเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยดีแล้ว แต่ก็ยังพอเล่นได้ถ้าเกิดสมมติทีมเพิ่งเริ่มเล่นนะ ประมาณถ้า tier A แล้วกันเนี่ยพวกกูลี่ปาร์คโดโนแวนอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆมือใหม่ก็ยังใช้หน้าได้อยู่นะครับ ทีมเริ่มต้นนะโซชานี่ก็อาจจะเป็นตัวที่ดีเลยนะครับ อาจจะเก่งกว่าที่รู้สึก เพราะมี finesse shot ทองด้วยนะครับอ่าเนี่ยโรชิสกี้นี่ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับสำหรับผมนะฮาวเวิร์ดนี่ก็เหมือนกันไงประตูเราก็ใช้ประตูเลยไม่เยอะอยู่แล้วเนี่ยฮาวเวิร์ดกับดูเด็กเนี่ยถ้าได้มาก็โอเคอยู่นะครับส่วนโซนตรงนี้มันก็ยังประมาณ A อ่ะ A ลงไปวิลเลียมบิสลีย์พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เพื่อนๆอาจจะอยากได้น้อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็ต้องไปดูกันว่าได้มาตัวไหนมันลงตัวกับทีมหรือเปล่าเดมซี่ปีเตอร์เคาอัลจาเบอร์ตรงนี้นะพวกนี้ก็จะประมาณ tier B แล้วผมว่าตั้งแต่ประมาณเดิร์กเขาลงไปนี่คือจะเป็นอยู่ในเกณฑ์คำว่าใช้งานไม่ค่อยจะได้แล้วนะครับรวมถึงเคียฮิลโนอาแล้วก็คานูนี่คือแบบโคตรดวงไม่ดีอะ <laughs> เนี่ยก็จะหมดเนี่ยมีประมาณสามสิบกว่าตัวนะครับเพื่อนๆผมคิดว่ามีดีๆก็สิบ สิบห้าตัวประมาณครึ่งหนึ่งอะอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็แย่ๆสักประมาณสักสิบกว่าตัวเออประมาณนี้ก็ไปลองดูกันนะครับผมก็อยากได้ตัวในโซนนี้นะเอาเลยนะพร้อมหรือยังเพื่อนๆอาจจะมีแค่ซองเดียวในคลิปนี้นะเพราะผมถามเพื่อนใน stream แล้วไม่มีใครจะมาเปิดเลยเพราะว่ามันใช้การ์ดเยอะ นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะขอให้ได้ตัวดีๆเกินห้าแสนขึ้นไปนะมาอีบ้าปิดเข้าไปสีม่วงแน่นอนครับ เลื่อนขึ้นมา เห็นอะไรบ้างยัง เห็นทีมชาติก่อนหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ไม่ เหมือนผมเห็นเพนสไตล์ทองไหมมันเกิดข้ามมาแล้วไหมผมเห็นนะเมื่อกี้อย่ามองนะ เนี่ยมันรู้ว่ามันดูเพนสไตล์ทองนี่เรารู้เลยว่าเป็นตัวอะไรอ่ะมันไม่ให้ผมลุ้นต่อเลยอ่ะทุกคน <laughs> แต่เมื่อกี้ผมก็พูดอยู่เออถ้าเป็นประตูมันก็ได้ใช้แหละแต่พอดีไอดีพี่ลงกรอ่ะแกก็เพิ่งเปิดได้โอลิเวอร์คานมาแล้วเพื่อนๆอืมโอลิเวอร์คานยังอยู่อยู่เลยอ่ะแล้วทีมฮอลเวิร์ดมาต่ออีกอ่ะโอ้โหหนักเลยทีนี้เป็นของโน้ตนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะในสามสิบกว่าตัวนี้ให้ได้ตัวแพงๆเลยนะ ซี เอ เอ็ม โอ้โทมัสโรชิกสกี้ผมเอานะถ้าเป็นผมผมเอาเลยครับ การ์ดสวยมากดูดิโอ้โหและอย่าลืมนะเพื่อนๆว่าถ้าใครมีปัญหาประสบปัญหาเรื่อง chem อ่ะ พวกการ์ดฮีโร่พวกนี้จะ boost เกมให้กับนักเตะตามลีกที่การ์ดฮีโร่ตัวนี้อยู่ด้วยนะ สมมติใครเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยโรซิสกี้ตัวนี้ก็จะไป boost ได้เยอะเลยนะครับ ตัวประมาณแสนหนึ่งนะ ผมมองว่าโอเคเลยนะครับ อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะขั้นไปทางดี เพราะว่าเป็นตัวใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับโรซิสกี้ใบนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณโน้ตมากๆนะที่มาเปิดนะครับ ขอบคุณครับ มาเปิดต่อกันเลยครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น ไอ ดี ของเป้นะเพื่อนๆใน stream มาดูกันเลยครับว่าเราจะได้ใครกันบ้าง สาม สอง หนึ่ง มา โหดๆนะเพื่อน อ่า ตัวนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อย แต่ว่าก็ยังดีเพราะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าขาดปีกขวาอยู่ ได้ปีกขวาไปใช้ทันทีเลยนะครับสำหรับกูลี่ใบนี้ stat แปดสิบหก นะครับเพื่อนๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆอีกแล้วสำหรับใบนี้นะ น่าจะประมาณเกือบเกือบแสนนะ มี Quick Step Technical เนี่ย มีส่งไซส์ก้อย มีตรงนี้แบตเตอรี่นั่นด้วยครับ ลงปีกขวาทั้ง อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู โอเคเลยครับ มี Low Inside Forward สองพายให้ตั้งด้วย ต่อมาก็จะเป็น ไอ ดี ของ Wish นะครับเพื่อนๆสำหรับ Max แปดสิบหก Base Hero นะครับทุกคนมาดูกันเลยว่าเราจะได้ใครให้ Wish นะขอตัวดีหน่อยโดยเฉพาะผู้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวา เมื่อกี้ผมแอบไปดูทีม Wish มารู้สึกว่ายังขาดอยู่ หรือจะเอาเลนลี่คิงมาให้ตำแหน่งกองหลังไปเลยก็ได้นะ เออเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า แต่กองหน้าไม่เอานะ มีอีซักแล้ว กองหน้าไม่เอานะ let's go อ่าเป็นประตู เจสซี่ดูเด็ก ถามว่าดีไหม ยังดีอยู่เพราะว่าทีมของวิชเป็นทีมพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน แล้วก็เหมือนวิชจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะ ก็ได้ดูเด็กไปก็ใช้กันยาวๆเลยเหมือนจะก็ถือว่าอัปเกรดอยู่ครับ ถือว่าอัปเกรดอยู่นะวันนี้มีทีมฮอลเวิร์ดแล้วก็มีดูเด็กด้วย จริงๆเป็นประตูที่เหนียวเลยนะครับสำหรับดูเด็กนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คำว่าดีเลยครับ วันนี้ไม่ได้เปิดเจอแบบพวกตัว สามหมื่นแบบพวกคานูโมเมนโนเลยนะ ถือว่า rate ยังโอเคอยู่ครับ ยังไงก็ดีใจด้วยนะ สำหรับเจสซี่ดูเด็กนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ไอ ดี ของ Wish นะครับเพื่อนๆสำหรับ Max แปดสิบหก Base Hero นะครับทุกคนมาดูกันเลยว่าเราจะได้ใครให้ Wish นะขอตัวดีหน่อยโดยเฉพาะผู้เล่นตำแหน่งปีกซ้ายปีกขวา เมื่อกี้ผมแอบไปดูทีม Wish มารู้สึกว่ายังขาดอยู่ หรือจะเอาเลนลี่คิงมาให้ตำแหน่งกองหลังไปเลยก็ได้นะ เออเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า แต่กองหน้าไม่เอานะ มีอีซักแล้ว กองหน้าไม่เอานะ let's go อ่าเป็นประตู เจสซี่ดูเด็ก ถามว่าดีไหม ยังดีอยู่เพราะว่าทีมของวิชเป็นทีมพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน แล้วก็เหมือนวิชจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะ ก็ได้ดูเด็กไปก็ใช้กันยาวๆเลยเหมือนจะก็ถือว่าอัปเกรดอยู่ครับ ถือว่าอัปเกรดอยู่นะวันนี้มีทีมฮอลเวิร์ดแล้วก็มีดูเด็กด้วย จริงๆเป็นประตูที่เหนียวเลยนะครับสำหรับดูเด็กนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์คำว่าดีเลยครับ วันนี้ไม่ได้เปิดเจอแบบพวกตัว สามหมื่นแบบพวกคานูโมเมนโนเลยนะ ถือว่า rate ยังโอเคอยู่ครับ ยังไงก็ดีใจด้วยนะ สำหรับเจสซี่ดูเด็กนะครับ เรามาเปิดกันเลย ผมจะเริ่มจากซองนี้แล้วกันนะครับ Cornerstone Week หนึ่ง Foundation นะ อันนี้ซองละ หนึ่งพัน นะครับ Let's go โอ้โห มันไม่อุโมงค์ลึกก็ดี แปดสิบห้าครับอันนี้ แต่ว่าถามว่ามีโอกาสออกตัวดีที่ rate ต่ำกว่า แปดสิบห้าไหม มีครับ ก็จะเป็นพวกวันเดอร์เวน ลาเฟลเลอาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมานะครับ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ โอ้โห ข้างในก็ไม่ดีครับ โจลิงตันนี่ก็ตัวประมาณพันหนึ่งเท่านั้นเองนะ มาครับ ซองที่สอง รอบนี้ขอเห็นการ์ด cornerstone สวยๆ สักหนึ่งใบให้ชื่นใจหน่อยนะ อี เอ Sport Vancouver ไม่มีอุโมงค์ลึกอีกแล้วเพื่อนๆ หมายความว่าเราได้แค่ แปดสิบห้า อีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันซองมาหนึ่งพันเลยนะเว้ย ไม่ให้ตัวเอามาเล่นเลยถ้า แปดสิบห้า เป็นตัวใช้งานจะไม่ว่าสักคำเลย ข้างในก็ไม่มีตัวอะไรดีๆเลยครับ ที่มีราคานี่คือศูนย์เลย สองพัน แล้วนะ เออ เอ็นดูถอยเดฟดูหน้าเปิดคุ้มกว่าไหม เพราะว่ามันการันตี rate ให้ว่า แปดสิบเอ็ด ขึ้นไปหมดเลย แต่ว่ามันจะเป็นกองหน้า ห้า ตัว กลาง ห้า ตัว กองหลัง ห้า ตัว ประตู ห้า ตัว ก็ได้ อ่ะ ลองดู หนึ่ง สอง สาม อันนี้ต้องอุโมงค์ลึกแล้วนะ เออ เอส ที อาร์ สองตัว ขอสองตัว ไม่มีตัวเดียวอีก โอ้โห ตัวที่อุโมงค์ลึกก็เป็นตัวไม่แพงนะครับ เหมาะสมที่จะไปอยู่ในแพ็คฮีโร่มากที่สุดเลยอันเนี้ย ข้างในลุ้นได้อีก อู้ลุกแมนก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ ลุกแมนไม่ถึงหมื่นนะครับ มาติเนลลี่ก็ยังอ่ะ ยังไม่ดีอ่ะ foundation อันสุดท้ายนะครับ มีสามอันมันจะไม่ออกตัวที่ดีกว่านี้เลยเหรอครับ ให้มันรู้กันไปสิอ่าขอหนักๆนะเพื่อน โอลิเซ่หรอ ยังไม่หนักเท่าไหร่อ่ะ ถ้าสองตัวเดี๋ยวคุยกันอีกที มีใครเดินมาเป็นเพื่อนไหม มี มีคนแอบอยู่ข้างหลัง เอ้ย ฟาตรีเอ้ยอันนี้ดี ตัวนี้โหดเลย นี่มีคนแอบย่องมา มันเป็นการวอลแบบไม่ดูง่ายเหมือนภาคที่แล้วครับ ไม่มีคนแอบย่องมาจากป้ายข้างหลังเหรอ ผมโคตรชอบเลย <laughs> ใบนี้แพงครับ ใบนี้แพง แพงเลย และน่าจะโหดแล้วก็ใช้ได้ด้วย ตัวนี้น่าจะประมาณสักแสนสามนะครับ อู้ ข้างในมีเจ้าเนเวสด้วย ตัวนี้ก็แพงครับ สองสามหมื่นเหมือนกัน สามหมื่นสี่หมื่นนะ ประมาณสามหมื่นนะ อ่า โอเค ดีขึ้นกับซองสุดท้าย ข้างหลังไม่มีอะไรแล้วครับ ต่อเนื่องไปเลยครับอันนี้ ขออีกสักสองตัวได้ไหม มา ลึกอีก ตัวนี้สองตัวนะ ขยับแรงอยู่นี่ ขยับแรงอยู่ ไอเชี่ยกาเบรียล <laughs> เฮมตัวนี้ผมไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่แต่กาเบรียลประมาณหมื่นหนึ่งผมจำได้ เฮมนี่ก็ประมาณหมื่นหนึ่งอันนี้ยังไม่ค่อยดีแต่ว่าถือว่า rate โอเคครับเราต้องลุ้นข้างในว่าจะมีพวกเลเยอซ่อนไหม รอทุกวันเลยเลยองเลเยอไม่มาสักทีข้างในไม่มีนะครับตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะ หน้าหลังมีเนโต้นะมีเนโต้ให้โยไปใช้อยู่ทีมเชลซีเอาอีก let's go มาโอ้โห ซี ดี เอ็ม เยอรมันเหงาเลยทีนี้ เหงาเลย ตัวนี้ก็น่าจะแปดสิบห้าอีกแล้วนะครับ ไม่แปดสิบสี่ด้วยโอ้โหหนักจัด หนึ่งพัน เอฟ ซี point อันนี้นะครับไม่ดีเลยข้างใน มีเอเซ่ตัวนี้แปดสิบสี่หมดเลยนะครับที่เหลือก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับอันนี้นะครับอีกหนึ่งอัน Foundation ถ้าอันนี้ออกไม่ดีผมจะไปเปิดอันอื่นละ ไม่เหลืออีกโอ้โหมันทำกับเราได้ มันทำกับเราได้ลงนี่ก็น่าจะเป็นแปดสิบห้าอีกแล้วครับ คือถ้ามันไม่อุโมงค์ลึกอะโอกาสที่เราจะได้ตัวดีๆมันก็ค่อนข้างยากครับทุกคน ไอ้นี้ก็ไม่โหดเลย ข้างในมีเฟอร์รานตอเรสมีโอบรานก็ยังไม่ดีครับโมดิตัวเดิมๆไม่มีราคาครับของแท้นะแต่เขาไม่เล่นกันจริงๆก็จะมีการ์ด inform ด้วยนะที่ on pack อยู่ในนี้แล้วก็พวกการ์ดไอคอนฮีโร่เนี่ยตัว base มันก็ on อยู่นะแต่พวกนั้นคงออกยากมากๆนะครับอ่ะไปต่ออีกหนึ่งอัน Foundation ถ้าอันนี้ออกไม่ดีผมจะไปเปิดอันอื่นละนะครับ let's go ลึกนะ ไม่ลึกอีกโอ้โหมันทำกับเราได้ มันทำกับเราได้ลงนี่ก็น่าจะเป็นแปดสิบห้าอีกแล้วครับ คือถ้ามันไม่อุโมงค์ลึกอะโอกาสที่เราจะได้ตัวดีๆมันก็ค่อนข้างยากครับทุกคน ไอ้นี้ก็ไม่โหดเลย ไม่คุ้มเลย ข้างในมีเฟอร์รานตอเรสมีโอบรานก็ยังไม่ดีครับโมดิตัวเดิมๆไม่มีราคาครับของแท้นะแต่เขาไม่เล่นกัน นะครับแท้นะแต่เขาไม่เล่นกัน ได้ให้ดีๆกับโยหน่อยนะ เพื่อนๆใน stream ช่วยลุ้นกันหน่อยนะ อ่ะต่อไปเราไปเอาซองเดิมกันดีกว่าครับก็จะเป็นแพ็คนี้ Into the Depth อีกสองอันอ่ะมาขอตัวดีๆหน่อยนะ Let's go yes yes เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ สองตัวสองตัวอุ้ยไอคอน ไอคอนมายังไงครับเนี่ย ว้า <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอุโมงค์สวยเกิน นี่ไงเมื่อกี้ผมพูดบอกว่ามันมีไอคอนมีฮีโร่อยู่ในนี้นะตัว base อะแม่งมาจริงๆอะเฮอร์นานเคสโปตำนานเซลซีมาไง เฮ้ยผมงงว่ะ ดีเฉยอันนี้โอ้ยเห็นสีขาวนะผมนึกจะเจอว่าไอคอนแน่นอนนะมันไม่มีทางเป็นตัวอื่นนะครับอู้ถ้าเกิดสมมุติมันเดินมาเป็นอาณานี่แบบบ้าไปเลยนะนะผมคงบ้าไปตายผมคงตายได้เลยอะ นิพพานเลยอะถ้าอาณามาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวที่โหดมากนะครับแต่เห็นไอคอนแบบนี้ผมก็ชื่นใจจริงๆนะเพื่อนๆเฮอร์นานเคสโป ว้าว จี จี ครับ จี จี ดีมากเลยนะครับผมไม่รู้เลยเนี่ยว่าตัวเท่าไหร่แล้วมันจะเก่งมากไหมเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันข้างใน ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะเราดูเคสโปกันหน่อยซิสมมติคิดว่าถ้าช่วงต้นภาคแบบนี้ก็น่าจะยังเก่งนะ skill สี่ weak สี่ มี finesse shot low diving shot acrobatic precision header นะครับ skill สี่ weak สี่นะราคาเท่าไหร่อ่ะ สามแสนไหมไม่ประมาณสักแสนเจ็ดนะครับแสนเจ็ดนะก็ยังถือว่าดีที่สุดในคลิปนี้อยู่ดีนะครับอีกหนึ่งใบนะซึ่งคลิปนี้ยังไม่จบด้วย Into the Depth แม่งมาว่ะเพื่อนๆอ่ะต่อดิรออะไรอยู่ Let's go ซี บี อย่าบอกนะว่าตัวผู้หญิงอีกแล้วว่าทำไมเป็นตัวผู้หญิงตลอดเลยอ่ะหุยธงสะบัดแรงด้วย double แน่นอน ไอตัวที่มาเป็นตัวที่สองนะอุ้ยพุ่งมารับบอลเฉย เอ้า ไหนตัวที่สอง <laughs> ไม่มีอ่ะสรุปสะบัดแรงแต่ไม่มีตัวที่สองครับแต่ใบนี้ไม่ดีนะมีริบใบนะครับเหมาะที่จะไปอยู่ในแพ็คฮีโร่เหมือนกันอู้ตูรามตัวนี้น่าจะมีสักเจ็ดพันเหรอ ไม่เหลือสี่พันแล้วตอนนี้นะครับข้างในที่เหลือก็ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะลองเปิดอันนี้บ้างไหมอันละห้าร้อย Cornerstone Week หนึ่ง Essential อ่ะลองดู ไม่ลึก ไม่ลึกครับผมข้ามเลยแล้วกันนะ น่าจะเป็นมาเซล ใช่โอเคเพื่อนๆผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าสำหรับแพ็คใน store นะเปิดไปประมาณหมื่นกว่าๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำแพ็คฮีโร่กันดีกว่าเนาะอ่ะไปครับอันนี้แหละจะเป็นอันที่ดีที่สุดของคลิปนี้มาดูกันสาม สอง หนึ่ง ลามิเรสมา ผมบอกแล้วไงวันนี้มันดีสุด เย้ ต้องอย่างนั้นครับ ปิดได้สวยครับ ซิดนีย์โกวู pace แปดสิบเก้า shoot แปดสิบเก้า drib แปดสิบแปด นี่ stat นี่โคตรโหดเลยนะเพื่อนๆ เกือบ เก้าสิบ ทุก category เลยอะ เดือดเลย เดือดเลย เล่นกองหน้าก็ได้ เล่นปีกขวาก็ได้ เยี่ยม ซิดนีย์โกวู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมครับ ว้าว ดีใจกับโยด้วยจริงๆครับ Quick Rapid ในตัวไปเลย เร็วแน่นอน ลงได้กองหน้ากับปีกขวากองหน้าใส่กองหน้าไปเลย Advanced Forward สอง Plus นะครับ ซิดนีย์โกวูนะ สุดยอดตำนานแห่งลียงนะทุกคน ให้มันได้อย่างนี้ อย่าลืมไปเปิดกันนะเพื่อนๆ ใบนี้ประมาณเกือบเกือบสี่แสนเลยนะครับ เห็นฝรั่งเศสนะใจเรานึกว่าจะเป็นกูลี่อีกแล้ว พอขึ้น เอส ที แล้วเท่านั้นแหละจบเลย ปิดได้สวยจริงๆสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวทิ้งท้ายให้ตรงนี้เลยนะ เพื่อนๆคนไหนยังมาเปิดใน stream อย่าลืมมาเจอกันได้นะครับ มาแชร์ใน พี เอส ก็ได้ หรือจะมาแชร์ Discord ก็ได้จะขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะเดี๋ยวได้มีคลิปของเกม FC ยี่สิบหก โหมด Ultimate Team ลงให้เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆจะขอบคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบหก โหมด Ultimate Team หรือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าเดี๋ยวเขาจะแถม coin เพิ่มอีกด้วยนะเพื่อนๆคนไหนเข้าไปซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ